ยัง ไม่ต้องกลัวน้องน่ารักดูสิน้องหน้าตาใจดีจะตาย
เขินเฉยๆเขินนิดนึง
ไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
ไอ้มันกำลังเต้นอย่างเนี้ยไอ้มันกำลังเต้นอย่างเนี้ย
อ่ะได้ได้ได้ให้เล่นแป๊บหนึ่งให้เล่นแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แวะทานข้าวเที่ยงเนาะกันที่ร้านไก่ย่างเป็นเอกนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เรามุ่งหน้าจากกาฬสินธุ์ไปกรุงเทพเนาะ ซึ่งร้านเนี้ยก็จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะนะคะ ยังไงถึงบ้านไผ่แล้วก็ลองสังเกตดูนะ จุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นไก่บ้านที่เป็นไก่ออร์แกนิกเลยค่ะ สำหรับราคาอาหารเนี่ยแม่ว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าสถานที่ของเขาเนี่ยสะอาดสะอ้านเลย เหมาะมากจะเป็นจุดแวะพักค่ะ ไก่ย่างตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตำไทยไข่เค็มจานละ หกสิบ บาทค่ะ นี่น่าทานไหม แล้วก็วันนี้เราก็สั่งน้ำตกคอหมูมาด้วยเนาะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะ ไม่แน่ใจ ต้มยำพวงไข่อันนี้ โอ้โห น้ำซุป เด็ดมากๆ สดแล้วสวงวาบวาบวาบเลยจ้า วันนี้นะคะ สมาชิกรู้สึกพอใจกับอาหารมาก ราคาวันนี้เช็คบิลไป ห้าร้อย นิดๆค่ะ อร่อยมากค่ะ
อยากกินไอติมเหรอคะ โอเค
ขอไอติมไหม
ได้ โอ้โห มีมีน้องหมากี่ตัวเนี่ย
โอ้โหขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่
ใครที่ผ่านมาทางนี้ต้องการหาจุดแวะพัก ไม่อยากจะสุ่มเดาเรื่องร้านอาหารแม่หมีก็ขอแนะนำร้านเป็นเอกไก่ย่างร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่านอกจากอาหารจะอร่อยถูกปากมากๆแล้วเนี่ย บรรยากาศก็คือโอเคนะร่มรื่น เหมาะจะเป็นจุดแวะพักได้เลย แล้วคือห้องน้ำห้องท่าของเขาเนี่ยสะอาดค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
อร่อยไหมไอติม อย่าเอามือจิ้มนะ
แม่อะไรกลมๆอ่ะอยู่นี่นะ
หินลูก
เป็นสีเหลืองอ่ะแม่
ใช่ หินแหละ หินแหละ
โอ้สีสีเหลืองไม่ใช่ผลไม้เหรอ
อืม
ค่ะ สำหรับวันนี้ใครแวะผ่านมาชมจะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย